สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการ NBT วันนี้นะครับติดตามได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ทาง NBT สุราษฎร์ธานีนะครับหลากหลายประเด็นที่นำมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนะครับหากพูดถึงเรื่องของปัญหาขยะแล้วก็แน่นอนว่าเป็นปัญหาที่ส่งผลให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในหลายพื้นที่ต้องประสบพบเจอนะครับที่เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีก็เช่นเดียวกันนะครับมีปัญหาขยะแต่ว่าก็มีการบริหารจัดการประสบผลสำเร็จได้ระดับหนึ่งทีเดียวนะครับวันนี้เราจะมาติดตามเรื่องนี้จากท่านผู้ร่วมรายการนะครับท่านสุฟ้างแซ่หว่องรองนายกเทศมนตรีเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีถึงปัญหาขยะและก็การดำเนินการแก้ปัญหากันด้วยครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณกับการมาร่วมรายการด้วยนะครับให้ท่านได้เริ่มด้วยปัญหาขยะในพื้นที่เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรและปัจจุบันเป็นยังไงบ้างครับผม
พูดถึงขยะในเขตเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนะครับ
ครับ
ก็ตั้งแต่สมัยผมเป็นสทนะครับ ท่านที่อยู่ในเขตเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีก็คงจะ ได้รับทราบอยู่แล้ว
ครับ
นะครับปัญหาของเราก็คือสถานที่ทิ้งขยะ นะครับเมื่อก่อนนี้ที่ทิ้งขยะของเราอยู่ที่ตำบลวัดประดู
ครับ
นะครับแล้วมีปัญหาว่าประชาชนนะครับอยู่ในพื้นที่นั้น ไม่ต้องการให้ทิ้ง
อืม
เลยขยะของเราเนี่ยตอนช่วงนั้นต้องขนขยะไปทิ้งถึงเทศบาลนครศรีธรรมราช
อ๋อครับ
นะครับเป็นระยะทาง100 กว่ากิโลไปกลับนี่ 200-300 กิโลเลยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แล้วปัจจุบันเนี่ยก็มีการพูดคุยกับ ทางภาคเอกชน
ครับ
นะครับแล้วขยะของเราตอนนี้คือ จ้างเอกชนนะครับกำจัด
อืม
นะครับก็ไปที่ท่าลงช้าง
ครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยไปกลับก็ประมาณ60 กิโลนะครับ
อืม
ขยะของเราตอนนี้ปัจจุบันนี้เลยเอาไปให้นะครับฝากเอกชนกำจัด
อืม
นะครับก็เป็นการเสียค่าใช้จ่ายเช่นกันนะครับ
ครับแต่ก็ไม่ต้องไปถึงนครศรีธรรมราชเหมือนที่แล้วมา
ไม่ต้อง ลดค่าใช้จ่ายส่วนนั้นไปนะครับ
ครับ ครับครับ
และการจัดการด้วยครับ
ครับทีนี้ปริมาณขยะกับขีดความสามารถในการจัดเก็บของเรานี่เป็นยังไงท่านครับ
คือการจัดเก็บของเราเนี่ยใน เทศบาลนะครับตอนนี้ท่านนายกศิรกิจหวังวุฒิตากุลให้ผมมาดูแลเรื่องสาธารณสุขสิ่งแวดล้อม
ครับ
ซึ่งดูแลเรื่องขยะโดยตรง
ครับ
นะครับช่วงที่ผมเข้ามาผมก็พยายามเน้นเจ้าหน้าที่นะครับในการจัดเก็บนะครับในเมืองพยายามทำให้สะอาดนะครับหลายๆจุดนี้ท่านอาจจะเห็นว่ามีขยะทิ้งไว้อดีตนะครับเป็นกองใหญ่ๆแต่ปัจจุบันเราก็พยายามคิดนะครับกับเจ้าหน้าที่ร่วมกันคิดแล้วก็กับโดยเฉพาะนะครับชุมชนนะครับประธานชุมชนกรรมการชุมชนนะครับใน70ชุมชนของเขตเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีเราก็ร่วมกันคิดว่าเราจะหาวิธีการแบบไหนให้กองขยะเหล่านี้เนี่ยให้พ้นออกไปจาก
อืม ครับ อืม ครับ อืม
ข้างทางที่เห็นแล้วลกตา
อืม
นะครับเพราะว่าแล้วตอนหลังนี่เราก็ได้มีโอกาสคิดนะครับหลายๆวิธี
ครับ
นะครับเพราะว่าแต่ละพื้นที่แต่ละบริบทเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นตอนนี้เนี่ยขยะมันก็จะเบาบางลงไป นะครับเบาบางลงแล้วก็บางที่ที่เคยทิ้งไว้เป็นกองใหญ่ๆเดี๋ยวนี้ก็น้อยลงแล้ว
ครับ
นะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเราลำบากอยู่อย่างก็คือประชาชน
อืม
ยังไม่ได้ความร่วมมือเท่าที่ควร
อื มครับ
นะครับซึ่งต่อไปก็คงจะต้องมีมาตรการอะไรต่างๆนะครับ
ครับ
เราก็คงจะต้องมีมาตรการในการกึ่งๆบังคับ
ครับ
เพราะว่าโดยนโยบายของท่านนายกศิริกิจหวังวุฒิตากุลนะครับในโครงการ7นครเนี่ยนะครับอย่างหนึ่งก็คือเรื่องเศรษฐกิจ
ครับ
เรื่องเศรษฐกิจเนี่ยปัจจุบันนี้คือการท่องเที่ยว
อืม
ใช่ไหมครับการท่องเที่ยวเนี่ยเราเข้าตอนนี้เข้าระบบอาเซียนแล้ว
อืม
นะครับซึ่งเราก็คิดว่าเมืองสุราษฎร์ธานีของเรามีศักยภาพในเรื่องการท่องเที่ยวมาก
ครับ
แล้วก็ประชาชนทุกคนเนี่ยก็อยากจะมาเที่ยว
อืม
นะมาเที่ยวแล้วเนี่ยถ้าบ้านเมืองของเราสกปรก
ครับ
ใช่ไหมครับเราก็คงจะไม่มีโอกาสได้เชิดหน้าชูตาเมืองของเรา
อืมครับ
นะครับดังนั้นโครงการของนะครับ เทศบาลของเราคือต้องการทำให้เมืองสะอาด
อืม
นะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาแล้วนะครับมันก็จะเกิดความภูมิพอใจ
อืม
นะครับแล้วก็ต่อมาก็คือเป็นการนะครับได้รับรางวัลในด้านต่างๆแล้วมันก็จะให้มีคนเข้ามาศึกษาดูงานนะครับในเขตเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีด้วย
อืม ครับ ครับก็เป็นปากต่อปากแล้วก็กลับมาเยี่ยมเมืองเราอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ
ครับทีนี้ ก่อนหน้าที่เราจะได้เข้ามาพูดคุยในรายการนะครับมันมีประเด็นของการทิ้งขยะนะครับบางทีประชาชนก็สงสัยเอาไปทิ้งแล้วทำไมไม่จัดเก็บอยากจะให้ท่านรองได้พูดถึงว่าขยะประเภทไหนบ้างที่ทิ้งได้ทิ้งไม่ได้ท่านครับ
ครับเราเวลาที่นี่อาจจะไม่มากนะครับแต่ว่าขอชี้แจงเรื่องการจัดเก็บขยะของเจ้าหน้าที่เราหน่อย
อา ครับ ครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยบางทีประชาชนเขาไม่เข้าใจเขาอาจจะว่าทำไมนะครับว่าตั้งถังขยะไว้แล้วทีนี้ประชาชนเนี่ยเอาขยะไปทิ้งนะครับในส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นวัสดุก่อสร้าง
ครับ ครับ อืม
นะครับวัสดุก่อสร้างแล้วก็เป็นกิ่งไม้อะไรต่างๆนะครับคือตอนนี้ต้องขอให้นะครับท่านผู้ชมนะครับทุกท่านได้เข้าใจอยู่อย่างว่า ขยะของในเขตเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีปัจจุบันที่ชาวบ้านเอามาทิ้งอะไรต่างๆเนี่ยถ้ารวบรวมทั้งหมดเลยเนี่ยมันจะตกวันหนึ่งตกประมาณ100นะครับ160ถึง170
ครับ อืม
ตัน
ครับ
นะครับเป็นตันนะครับ160 ถึง170
อืม
ตันแต่ว่าปัจจุบันนี้เราก็จะใช้วิธีการว่าขยะอินทรีย์นะครับคือขยะเน่าเปื่อยคืออาจจะมีกลิ่นอะไรหลายๆอย่างเนี่ยครับ
ครับ อืม ครับ
ทางเทศบาลของเราก็จะใช้รถขยะขนไปเพื่อให้เอกชนกำจัด
อืม
นะครับแต่สำหรับขยะวัสดุก่อสร้างหรือกิ่งไม้อะไรต่างๆที่ย่อยสลายแล้วก็ไม่ได้เป็นมลภาวะอะไรต่างๆเนี่ยนะครับทางเทศบาลของเราก็จะมีรถอีกชุดหนึ่ง
อืม ครับ อืม
นะครับไปเก็บแล้วก็เอาไปทิ้งที่โรงเรียนกีฬา
อืม
นะครับเป็นพื้นที่ของเทศบาลเองตรงนี้เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเราเท่าแต่มีการจัดเก็บอย่างเดียวแล้วก็ไปทิ้งนะครับซึ่ง
ครับ
จะทำให้ลดอย่างที่พูดเมื่อกี้พูดว่าขยะของเราเนี่ยถ้ารวมแล้วเนี่ยวัน160-70 ตันเนี่ยนะครับเลยสามารถคัดแยกออกไปตอนนี้เราต้องจ้างเอกชนกำจัดอยู่ประมาณวันหนึ่งนะครับ120ถึง130 ตัน
ครับ
นะครับไอ้นี้คือเราต้องเสียเงินงบประมาณของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีด้วย
อืม ครับ อืม
นะครับเราก็พยายามจะทำวิธีไหนก็ได้ให้ขยะที่จะต้องไปกำจัดเนี่ยให้มันน้อยลงแต่ว่าที่เราเอามาทิ้งที่โรงเรียนกีฬาก็จะไม่ให้กระทบกับชาวบ้านแต่นั้นด้วยนะครับ
อืม อืมครับอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนด้วยครับทีนี้ภาพรวมของการดำเนินงานตามภารกิจของเทศบาลและก็เป็นไปตามแนวทางของคสช.เป็นยังไงบ้างท่านครับ
ใช่ครับ คือเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีก็สนองนโยบายนะครับโดยเฉพาะท่านนายกศิริกิจเนี่ยสนองนโยบายของรัฐบาลโดยเฉพาะของคสช.
ครับ อืม
นะครับที่มีโครงการนะครับเมืองสะอาดประชาชนมีความสุขประชาชนมีสุข
ครับ ครับ
นะครับซึ่งโครงการต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็เริ่มมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
ครับ
นะครับเป็นโครงการที่ทำต่อเนื่องมาเรื่อยๆซึ่งการทำต่อเนื่องก็คือตอนนี้เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีของเราเนี่ยโดยนายกศิริกิจเนี่ยพยายามจัดชุดเจ้าหน้าที่เพื่อออกพัฒนา
อืม
นะครับคือการทำโครงการเข้าพัฒนาเนี่ยในชุมชนต่างๆหมู่บ้านต่างๆตอนนี้ก็ได้นะครับคือถ้าสมมติว่าหมู่บ้านไหนที่เห็นว่าในหมู่บ้านมีขยะหรือว่ามีอะไรที่ตกค้างนะครับ
ครับ
คือขยะหรือว่าต้นหญ้าอะไรเนี่ยรกรุงรังตกค้างอยู่
ครับ
ท่านต้องการให้เข้าไปพัฒนาโทรมาหาผมก็ได้นะครับหรือบอกเจ้าหน้าที่ก็ได้เราก็จะทำโครงการเข้าไปแล้วจะเอาพนักงานแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือเข้าไปพัฒนานะครับ
อืม ครับ อืม
ในหมู่บ้านนั้นแล้วก็คือพูดง่ายพวกเราจะเข้าไปพัฒนาให้ท่านแต่ว่าขอให้ท่านเราได้คุยกันตกลงกันท่านก็คงจะต้องดูแล
อืม
หมู่บ้านของท่านต่อเนื่องนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งการทำโครงการต่างๆเหล่านี้เนี่ยอดีตเราอาจจะไม่ได้ทำอย่างจริงจังแต่ตอนนี้นะครับเราพยายามได้ทำตามนโยบายของรัฐบาล
อืม อืม
นะครับ
ครับเราก็ต้องสร้างการมีส่วนร่วมด้วยนะครับทีนี้เป้าหมายตามนโยบาย7นครเกี่ยวกับนครแห่งความยั่งยืนครับเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี
ครับ ครับผม นครแห่งความยั่งยืนก็เหมือนกับอย่างที่ผมเองนายกศิริกิจเนี่ยให้มาดูแลเรื่องสาธารณสุขสิ่งแวดล้อมนะครับผมเองก็มีหน้าที่รับผิดชอบเรื่องความสะอาดอย่างน้อยเป็นหลักไปก่อน
ทำไงบ้าง ครับ อืม ครับ
นะครับเรื่องเป็นหลักเนี่ยนายกศิริกิจก็ให้นโยบายมาว่าเรื่องความสะอาดของบ้านเมืองเนี่ย
ครับ
เราตอนนี้เราจัดเก็บทุกสิ่งทุกอย่างเราจะต้องทำแบบยั่งยืนคือต่อไปเนี่ยเรื่องระบบขยะอะไรต่างๆเนี่ยจะต้องเป็นระบบนะครับคือต้องการให้ประชาชนทุกคนเนี่ยนะครับทิ้งให้เป็นเวลา
อืม
แล้วก็ทิ้งให้เป็นที่
ครับ
นะครับแล้วก็เราจัดเก็บก็จะเรียบร้อยแล้วทีนี้วันเวลาธรรมดาเนี่ยหรือกลางวันเนี่ยบ้านเมืองก็จะดูเรียบร้อยนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็การ ที่เราจะจัดการเรื่องขยะอะไรต่างๆหรือว่าพื้นที่เนี่ยเราจะจัดการง่ายขึ้น ยกตัวอย่างว่าเหมือนขยะอยู่กองหนึ่งเนี่ย
ครับ
นะครับถ้าเราไปทิ้งทั้งวันเลยนะครับทิ้งทั้งวันเลยแต่ตอนนี้เรารณรงค์บอกว่าให้ใส่ถุงไปตั้ง
อืม
ใช่ไหมครับที่เวลาก็คือเอาขอเน้นเวลาก็คือ 6 โมงเย็นถึงประมาณ
ครับ
5 ทุ่ม
อืม
นะครับให้ไปตั้งแล้วก็หลังเที่ยงคืนนี้รถขยะของเราจะมาเก็บหมดเลย
อืม
นะครับแล้วเราคุยผมคุยกับผอ.นะครับสาธารณสุขไว้ว่า
ครับ
นะถ้าสมมติว่ากองขยะกองนี้พอกลางคืนเราเก็บไปกลางวันไม่มีนะครับเราสามารถที่จะเอารถน้ำมาล้างตรงนี้
อืม
ใช่ไหมหมุนเวียนไปมันมีพื้นที่ของเรามี4เขต
ครับ
นะครับเราอาจจะเขตหนึ่งเนี่ย4วันหมุนมาทีนึง
อืม
นะครับรถของเราจะได้หมุนไปแต่พอตอนนี้เราทิ้งไม่เป็นเวลาใช่ไหมครับ
อืม
พอตอนเช้ามามีขยะไปตั้งกองอยู่แล้ว
ครับ
เราจะให้คนงานเนี่ยไปล้างเนี่ยเราต้องไปขนขยะออกก่อนเนี่ย
อืมมันก็เสียเวลา
มันโอกาสที่จะเป็นไปได้ยากมากเลยเพราะว่ามันแต่ละจุดมันต้องใช้เวลาล้างให้ไวใช่ไหมครับมันพื้นที่มันหลายหลายจุด
ครับอืมๆ ครับ ครับ
นะครับดังนั้นต่อไปก็คิดว่าคงต้องใช้มาตรการ
อืม
นะครับเพราะว่าตอนนี้เราก็คุยกับเจ้าหน้าที่แล้วก็เอากฎเทศบัญญัติอะไรต่างๆ
ครับ
เรื่องการทิ้งแล้วถูกจับปรับอะไรต่างๆเนี่ยครับเพราะว่าเราต้องบอกว่าเห็นใจซึ่งกันและกัน
อืม ครับ
นะครับประชาชนก็อยากจะได้สะดวก
อืม
แต่ว่าคือส่วนหนึ่งเนี่ยผมว่าประชาชนทุกคนที่อยู่ในเมืองเนี่ยเราต้องมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบบ้านเมืองของเรา
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
เราจะพัฒนาเมืองของเราให้เป็นเมืองท่องเที่ยวได้เนี่ยต้องให้บ้านเมืองดูดีด้วย
อืม ครับ
นะครับ
ครับ
ดังนั้นมาตรการต่างๆเนี่ยผมก็คิดว่าถ้าได้เอามาใช้มันก็จะเป็นการพัฒนาเรื่องความสะอาดแบบยั่งยืน
อืม
แล้วก็มีระเบียบ
ครับ
นะครับประชาชนทุกคนเนี่ยต้องยอมรับว่าประชากรนะครับในเขตเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีของเราเนี่ยปัจจุบันมีถึงประมาณ 120,000 นะครับ
อืม
120,000 130,000 คน
ครับ
ตามทะเบียนบ้านนะครับแต่ว่าประชากรแฝงเนี่ยครับ
อืม อืม
อย่างน้อย 30% ขึ้นไป
ครับ
นะครับเผลอๆ 50% ของ
อืม
ไอ้ 130,000 นี้อีกนะครับดังนั้นคือการที่ถ้าเราไม่ใช้มาตรการนะครับเด็ดขาดลงไปเนี่ยเราก็คงจะควบคุมยากต้องยอมรับว่าควบคุมยาก
อืม ครับ
นะครับซึ่งถามว่าทางเทศบาลเราอยากจะทำไหมไม่อยากจะจับปรับใครแหละครับ
อืมอืม
นะก็อยากจะยิงคือทุกวันนี้เราก็พยายามขอร้อง
ครับ
นะครับขอร้องว่าทุกคนพยายามอย่าสร้างขยะ
อืม
นะครับรถรับส่งนักเรียนพยายามมีถุงอะไรให้เด็กนักเรียน
นักเรียนได้ใส่ขยะอืมครับ
ที่ทานแล้วใช่ไหมครับให้ใส่ในถุง
ครับ
แล้วเวลาจอดรถแล้วก็โชเฟอร์ก็เอาไปทิ้งอะไรเนี่ยไปเทใส่ถังแต่ปัจจุบันนี้ถ้าท่านสังเกตได้ดีเด็กนักเรียนเนี่ยบางทีซื้อขนมจากหน้าโรงเรียนเสร็จ
เอาไปทิ้งครับ ครับ
ขึ้นรถพอกินเสร็จแล้วก็เหวี่ยงออกมาซึ่งบางทีภาพออกมาอย่างเงี้ยมันเหมือนปลูกจิตสำนึกให้เด็กเนี่ยไม่มีจิตสำนึกในการรักษาความสะอาดเลย
อ๋อ อืม ครับ
นะครับ
อืม
หลายๆสิ่งหลายอย่างผมว่าเป็นเมืองที่เจริญแล้วเนี่ยเขาก็ต้องมีนะวิธีการต่างๆที่จะทำให้คนในท้องถิ่นเขานะครับดูแลเรื่องความสะอาดนะครับร่วมๆกันครับ
อืม ครับ ครับ ครับนั่นก็เป็นหลากหลายเรื่องราวของการดำเนินการแก้ปัญหาขยะนะครับยังมีอีกหลายโครงการที่เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีได้ดำเนินการจัดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขยะแลกไข่นะครับแล้วก็มีการทอดผ้าป่าขยะรีไซเคิลด้วยช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามในอีกหลายประเด็นแต่ว่าช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ครับ
NBT Green ระดมพลังสร้างโลกสีเขียว
ลดปัญหาขยะด้วยวิธีง่ายๆ กับหลัก 3R คือ Reduce Reuse Recycle Reduce ลดการใช้อย่างฟุ่มเฟือย ใช้ทุกสิ่งคุ้มค่า เลือกใช้เท่าที่จำเป็น ใช้สินค้าที่มีอายุการใช้งานนาน Reuse การใช้ซ้ำ นำสิ่งต่างๆที่ใช้งานไปแล้ว ยังสามารถใช้งานได้ กลับมาใช้อีก ลดการใช้ทรัพยากรใหม่ ลดปริมาณขยะ Recycle การนำกลับมาใช้ใหม่ นำวัสดุต่างๆ เช่น กระดาษ แก้ว พลาสติก เหล็ก มาแปรรูป โดยกรรมวิธีต่างๆ เพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ วิธีการง่ายๆ กับหลัก 3R ช่วยเสริมสร้างสิ่งแวดล้อม ปรับเปลี่ยนที่ตัวคุณ เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีในวันหน้า
กลับมาสู่อีกช่วงหนึ่งครับกับรายการ NBT วันนี้นะครับยังคงพูดคุยเรื่องของการแก้ปัญหาขยะของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีกับท่านรองนายกเทศมนตรีเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีครับกลับมาในช่วงนี้อยากจะให้ท่านรองได้พูดถึงตัวอย่างชุมชนที่ประสบความสำเร็จในการบริหารจัดการขยะครับท่านครับ มีที่ไหนบ้างครับ
ครับในเขตเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนะครับตอนนี้เนี่ยถามว่าเรื่องชุมชนนะครับที่ให้ความร่วมมือเรื่องการกำจัดขยะเนี่ย มีมากไหมตอนนี้เริ่มมีมากขึ้นเยอะ
ครับ อืม
นะครับแล้วที่เด่นๆแล้วก็ได้รับรางวัลนะครับระดับประเทศมาเนี่ย
อืม ครับ
ก็รู้ๆอยู่ก็คือชุมชนวัดโพธาวาสนะครับหนึ่งชุมชนแล้วก็อีกชุมชนหนึ่งก็คือจัดระบบเลยนะครับจัดระบบขยะเลยแล้วก็สิ่งแวดล้อมต่างๆด้วยก็คือชุมชนของค่ายวิภาวดีนะครับค่ายวิภาวดีเนี่ยตอนนี้เหมือนกับเป็นต้นแบบนะครับในการดูงานของอบท
ครับ ครับ อืม ครับ
นะครับคือองค์กรท้องถิ่นเนี่ยไม่ว่าอบต.หรือว่าเทศบาลต่างๆเนี่ยเดินทางมาดูงานเยอะมาก
อืม
เพราะว่าชุมชนของค่ายวิภาวดีเนี่ยเขาจะมีการจัดระบบการคัดแยกขยะนะครับตั้งแต่พุ่งว่าต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำเลยก็คือเอาไปขายเลยนะครับได้เงินกลับมานะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือขยะอินทรีย์
ครับ ครับ อืม
หรือว่าเป็นเศษอาหารต่างๆเนี่ยเขาก็จะทำโครงการถังขยะ
ครับ อืม
ข้าวหมูนะครับกู้โลก
อืมครับ
นะครับนี่ก็ส่วนหนึ่งก็คือขยะอินทรีย์ก็จะหมดไปส่วนหนึ่งด้วย
ครับ
แล้วก็อีกส่วนก็คือเขาจะเอาพืชผักอะไรต่างๆเนี่ยมาเลี้ยงไส้เดือน
ครับ
นะครับซึ่งไส้เดือนตัวนี้เนี่ยมันเลี้ยงปั๊บเนี่ยมันก็จะสามารถย่อย พืชผักอะไรต่างๆนะครับ
ครับ
ไม่ว่าแตงโมเปลือกแตงโมอะไรๆที่เราทานหมดแล้วนะครับ
อืม
ส่วนหนึ่งแล้วเราก็เอาไปให้
ไส้เดือน
ไส้เดือนได้แล้วก็ไส้เดือนตัวนี้
อืม
ขี้ไส้เดือน
ครับ
นะครับก็สามารถทำมาเป็นปุ๋ยอีก
อืม
นะครับคือเขาสามารถสร้างรายได้ในตัวของเขาด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็ปลูกผักนะครับปลอดสารพิษอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ทุกวันนี้นี่ยังมีการเลี้ยงจิ้งหรีดแล้วก็การเลี้ยงสัตว์อะไรต่างๆโดยที่ว่าใช้ระบบนะครับ
อืม
ป้องกันนะครับ
ครับ
เรื่องการใช้สารเคมีอะไรต่างๆนะครับจนปัจจุบันนี้ชุมชนของค่ายวิภาวดีได้เป็นเมืองคาร์บอนต่ำนะครับชุมชืนคาร์บอนต่ำนะครับซึ่งเมืองสุราษฎร์ธานีของเราโดยเฉพาะเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีเนี่ยได้เป็นต้นแบบนะครับในการศึกษาเรื่องเมืองคาร์บอนต่ำของระดับประเทศ
ครับ อ ม อืมครับ
นะครับซึ่ง โครงการต่างๆเนี่ยที่ประสบความสำเร็จหรือว่าวัดโพการคัดแยกขยะนะครับถ้าท่านได้ไปดูนะครับท่านประธานนะครับหรือว่าผมเรียกชื่อเล่นๆว่าพี่ดำเขาสาธิตการคัดแยกขยะเนี่ยท่านจะทึ่งมากเลย
ครับ อืม
ว่าขยะหนึ่งกองที่เอามาตั้งแบบไม่ได้คัดอะไรเลยเนี่ยถ้าเราดูปั๊บเนี่ยก็บางคนขยะแขยง
ครับ อืม
แต่ท่านสามารถแยกแยกไปแยกมาเนี่ยเกือบจะหมดเลยครับ
ครับ
เป็นของที่มีค่าหมดเลยในขยะกองหนึ่ง
อื ม ครับ
นะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยพี่ดำก็สามารถที่จะอธิบายแล้วก็แนะวิธีการนะครับให้อบรมเลยถ้าอบรมก็ยังได้เลยนะครับให้กับทุกคนที่อยากจะมีความรู้เรื่องการคัดแยกขยะได้
อืม ครับอืม ครับ
นะครับก็มีเทศบาลแล้วก็องค์กรต่างๆเนี่ยมาดูงานบ่อยครั้ง
อืม
ซึ่งมาทุกครั้งบางทีผมเองนะครับแล้วก็ไม่งั้นก็ฝ่ายบริหารของเทศบาลก็จะไปการมีการต้อนรับ
ครับ
ซึ่งผมเองก็ไปหลายครั้งนะครับ
อืม
ก็เป็นสิ่งที่นะครับสามารถคัดแยกขยะในชุมชนแล้วก็ทำให้ชุมชนมีรายได้ตอนนี้
มีสวัสดิการด้วยเกิดขึ้นครับ
กลายเป็นว่าชุมชนของวัดโพเนี่ยทุกวันนี้พี่ดำเนี่ยให้สวัสดิการกับประชาชนได้เยอะเลย
อืมครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นงานศพงานอะไรเขาสามารถสนับสนุนทุนการศึกษาอะไรต่างๆโดยใช้ขยะนี่ครับ
ครับศึกษาดูงานด้วยอืม ครับ
โดยใช้ขยะเนี่ยเป็นเกณฑ์นะครับซึ่งการคัดแยกเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือทางเทศบาลของเราเองเราก็มีโครงการนะครับขยะแลกไข่
อืม ครับ
นะครับถุงพลาสติกแลกแต้มนะครับเหมือนกับถุงกับแกบเนี่ยครับตอนนี้ขายได้
อืม อ๋อครับ
นะครับซึ่งอดีตนั้นเป็นตัวปัญหาใหญ่แต่ถ้าตอนนี้เราเก็บมาเนี่ยสามารถที่จะมาแลกแต้มอะไรต่างๆแลกแต้มนี่เราก็สามารถไปแลกถึงจักรยานอะไรได้เลย
อืม ครับ อืม
นะครับซึ่งเราทำโครงการต่างๆเนี่ยต้องการที่จะลดขยะส่วนหนึ่ง แล้วขยะเหล่านี้ทางที่มาแลกกับเทศบาลเทศบาลก็คือเอาไปขายต่อเห็นไหมครับมันก็ได้เงินเข้ามานะครับทำให้กองทุนนี้โตขึ้นมาด้วย
อืม ครับ อืม
นะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยก็บอกว่าถุงกอบแกบเนี่ยติดนะครับอาจจะติดเศษอาหารอะไรหน่อยนิดนิดหน่อยหน่อยสกปรกหน่อยเขาก็ไม่เอาแต่เดี๋ยวนี้เริ่มขายได้แล้ว
อืม อืม
นะครับก็คือเริ่มมีมูลค่าขึ้นมานะครับในหลายๆส่วน
ครับ ครับก็มีวิธีการในการดำเนินการกันครับทีนี้ท่านครับเรื่องของการทอดประปาขยะรีไซเคิลยังมีการดำเนินการอยู่หรือไม่อย่างไรแล้วก็การพัฒนากลุ่มอาชีพซาเล้งเนี่ยดำเนินการยังไงบ้าง
นะครับ ครับ คือตอนนี้กลุ่มเอาว่าเราทุกวันนี้เนี่ยต้องพูดง่ายๆเลยว่าตอนนี้การทอด
ครับ ทอดผ้าป่าขยะ
ผ้าป่าขยะรีไซเคิลเนี่ยตอนนี้เรายกเลิกโครงการนี้
อ๋อ
เพราะว่าตอนนี้เรามีชมรมซาเล้งนะครับในส่วนหนึ่งแล้วก็ชุมชนเราเองนะครับเราก็พยายามคัดแยกขยะและอีกส่วนหนึ่งเราก็สนับสนุนนะครับโครงการการคัดแยกขยะในครัวเรือน
อืมๆๆ ครับ อืม ครับ
นะครับจะทำให้ขยะที่จะไป ทำบุญกับการทอดผ้าป่าขยะเนี่ยน้อยลง
อาจจะลดน้อยลงครับ
นะครับแต่ว่าขยะเราก็ลดไปได้
อืม
มากมากส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ
เพราะว่าขยะเนี่ยตอนนี้แยกจากครัวเรือนนะครับแล้วก็แยกจากรถขยะแล้วแยกจากซาเล้งนะครับแล้วก็อีกหลายๆส่วนที่บางทีเขาจัดซื้ออะไรกันนะครับแยกกันจากครัวเรือนอะไรแล้วเนี่ยมันทำให้ขยะเนี่ยลดลงไปในปริมาณที่มาก
ครับ อืม
นะครับแต่ว่าคือเรายังตอนนี้ก็คือคิดค้นว่าหลายๆชุมชนที่สามารถที่จะเอาขยะอินทรีย์มาทำเป็นปุ๋ยอีก
ครับ
นะครับก็คงคิดว่าไม่นานก็คงจะได้เกิดโครงการอะไรต่างๆเพิ่มขึ้นมา
อืม ครับ
ซึ่งถ้าโครงการเหล่านี้เกิดขึ้นจะเป็นการกำจัดขยะแบบถาวรของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนะครับแต่ว่าด้วยทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องให้ชาวบ้านนะครับให้ความร่วมมือด้วยครับ
อืม อืมครับ ครับต้องเข้ามามีส่วนร่วมด้วยนะครับท่านครับในเรื่องของการที่ปัจจุบันนี้เทศบาลก็มีการจัดตลาดนัดอยู่บ่อยครั้งแล้วก็ทราบว่าตลาดนัดตลาดน้ำก็เพิ่มวันแล้วด้วยครับเรามีการบริหารจัดการระหว่างผู้ค้าก็ดีหรือว่าผู้ที่เข้าไปใช้บริการในตลาดน้ำยังไงบ้างเพื่อที่จะร่วมกันดูแลสิ่งแวดล้อม
ครับ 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 ถ้าพูดถึงตลาดนะครับตอนนี้ตลาดนะครับของเทศบาลโดยเฉพาะตลาดน้ำเนี่ยต้องขอชื่นชมนะครับ
ครับ ครับ อืม
เขาสามารถทำให้ได้รับรางวัลระดับประเทศมาแล้วซึ่งผมเองได้เป็นตัวแทนของท่านนายกธีรกิจไปรับรางวัลมานะครับเป็นตลาดน้ำนะครับที่ทางกรมจัดว่าเป็นตลาดน่าซื้อเพราะว่าทางตลาดน้ำของเราเนี่ยตอนนี้เราจะปลอดนะครับกล่องโฟม
ครับ ครับ อืม อืมครับ
ถุงพลาสติกนะครับแต่ตัวถุงพลาสติกที่ใช้นี่ก็คือแบบถุงพลาสติกย่อยสลายได้
ย่อยสลายได้ครับ
นะครับภาชนะที่ใส่ก็จะเป็นภาชนะธรรมชาติ
ครับ
นะครับดัดแปลงมาเป็นภาชนะนะครับอย่างเช่นกระดาษอะไรเงี้ยนะครับจนกระทั่งได้รับ
อืม
นะครับรางวัลเป็นตลาดน่าซื้อของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี
อืม ครับ
แล้วก็เราก็ตอนนี้ได้ทางเทศบาลได้ขยายนะครับขายเป็นวันเสาร์อีกหนึ่งวัน
อืม
วันหยุดนะครับ
อืม
ก็คือเพิ่มปริมาณแล้วก็ขยะ เรื่องขยะนะครับการรณรงค์เรื่องตลาดเนี่ยตลาดศาลเจ้าตอนนี้เมื่อก่อนอดีตนะครับเป็นที่มีชื่อเนี่ย
อืม
นะครับเราก็ตอนนี้เริ่ม เป็นชมรม
ครับ
นะครับในชมรมตลาดศาลเจ้าตอนนี้นี่เขาก็พยายามดัดแปลงนะครับเปลี่ยนแล้วแหละ
อืม
ตอนนี้ก็เราก็จะไม่ใช้ถุงพลาสติกเหมือนกัน
อืม
นะครับจะใช้วัสดุธรรมชาติเหมือนกันตลาดศาลเจ้าซึ่งที่ผ่านมานะครับว่ามีเทศบาลคลองหลวงของปทุมธานีมาดูงาน
ครับ อ๋อครับ
อสมเลยนะครับเขาชุดอสมมาเลย400คนโอ้ยแน่นตลาดไปหมดเลยื
ครับ อืม อ ม
นะครับพ่อค้าแม่ขายมันก็จะได้ขายของด้วย
ครับ
นะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมต้องยอมรับว่าคือชมรมนะครับหรือว่าตลาดแม่ค้าในแต่ละตลาดเนี่ยให้ความร่วมมือเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ
ครับ
นะครับปัจจุบันเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีเนี่ยผมเองได้เป็นตัวแทนไปรับรางวัลนะครับทั้งหมด12สาขา
อืมครับ
นะครับครั้งเดียวเลย12 สาขา
ครับ อืม
ซึ่งทั้งหมดสาขาของกรมอนามัยเนี่ยมันจะรู้สึกประมาณ10 15 16 สาขา
ครับ
แต่เราได้รับเนี่ยคือระดับเป็นเหมือนกับที่1ของประเทศเลยก็ได้
ครับอืม
นะครับ12 สาขา
ครับ
ซึ่ง12 สาขาเนี่ยถามว่าเป็นโครงการดีเด่นของเทศบาลแล้วก็โดยเฉพาะด้านสาธารณสุขเนี่ยมันจะเป็นจุดหนึ่งที่จะต่อเนื่องถึงเศรษฐกิจ
ครับ
เพราะว่าเรามีโครงการดีๆนะครับปั๊บเนี่ยมันเป็นชื่อเสียงออกไปปั๊บเนี่ยองค์กรอื่นๆเนี่ยเขาก็จะทำเรื่องศึกษาดูงานใช่ไหมครับของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีเรา
ครับ อืม
ซึ่งถ้าสังเกตได้ดีปัจจุบันเนี่ยองค์กรต่างๆนะครับจากทั่วประเทศเนี่ยที่เดินทางมาจะมานอนพัก
ครับ
นะครับจะมานอนพักแล้วก็มาดูงานกันอย่าง
อืม เกิดการสร้างรายได้ได้ด้วยครับ
ครับผมเรามีโครงการดีๆให้เขา
ครับ
นะครับได้สัมผัสกันเยอะ
อืม
นะครับดังนั้นมันก็เหมือนกับจะเกิดด้านเศรษฐกิจ
ครับ
เรื่องที่พักอะไรต่างๆนะครับ
ตามมาด้วย
ซึ่งต่อไปก็คิดว่าการท่องเที่ยวอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะต่อเนื่อง
อืม
นะครับเรื่องเศรษฐกิจไปถึงนะครับด้านเศรษฐกิจด้วย
อืม ครับ
ไม่ใช่แต่ความสะอาดของพวกเราอย่างเดียว
ครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นผลพวงที่เกิดขึ้นตามมาหลังจากที่เราก็มีกิจกรรมต่างๆเกิดขึ้นมีตลาดน้ำแล้วก็มีการบริหารจัดการเรื่องของปัญหาขยะกันด้วยช่วงท้ายอยากจะให้ท่านได้กล่าวถึงการที่เราจะเดินหน้าในการดูแลบ้านเมืองให้สะอาดต่อไปรวมถึงการต้องขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการดูแลด้วยครับ
นะครับ ครับ ครับการเดินหน้าของเรานี่ครับ ต่อไปก็บอกว่าท่านนายกธีรกิจมีโครงการนะครับที่เมืองยั่งยืนนะครับการพัฒนาแบบยั่งยืนในแต่ละด้านนะครับทางสาธารณสุขของเราก็จะเน้นนะครับว่าให้ประชาชนทุกท่านมาร่วมกันนะครับเรื่องความสะอาดของเรานะครับต่อไปลูกหลานของพวกเราจะต้องมีจิตสำนึกในการทิ้งขยะนะครับเป็นเมืองที่ต้องสะอาด
อืม อืม
นะครับซึ่งถามว่ายากไหมในเมืองสุราษฎร์ธานีเป็นเมืองยากนะครับเพราะว่าเป็นประชากรที่หลั่งไหลมาจากทั่วสารทิศมาอาศัยอยู่ใหม่มั่งนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ประชากรแฝง
ครับ อืม ครับ
นะครับแต่ว่าอย่างมากก็น้อยสุดคือทางเราก็ต้องขอความร่วมมือกับทุกท่านเพราะว่าเมืองสะอาดวันนี้มันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างของเมืองของเราดีขึ้นด้วย
อืม ครับ
นะครับดังนั้นก็คงคิดว่าทุกท่านถ้ามีปัญหานะครับก็ขอให้โทรนะครับมาบอกผมได้เลย
ครับ
นะครับบอกโดยตรงเลยนะครับเพราะว่าวันนี้เราต้องทำงานลุกหน้านะครับเดินหน้าไปแล้วเราก็คงจะมาตั้งรับไม่ได้
ครับ ครับ อืม
นะครับท่านมีปัญหาเรื่องขยะหรืออะไรโทรมาที่ 081 นะครับ
ครับ ครับ
956 7749 นะครับเป็นเบอร์ของตรงโดยตรงเลย
ครับ ครับ
ผมคิดว่าเบอร์นี้เนี่ยเกือบจะทั้งวันไม่มีโอกาสปิดเลย
อ๋อ อืมครับ
นะครับถ้าท่านมีปัญหาก็ขอให้โทรมาแล้วกัน
ครับ
นะครับวันนี้เรามาทำงานร่วมกันเพื่อที่จะพัฒนาเมืองของเรานะครับเรื่องความสะอาดต่างๆเนี่ยไปสู่ลูกหลานของพวกเรา
ครับ
นะครับต่อไปในภายภาคหน้านะครับ ก็วันนี้นั่นนะเราก็มีโอกาสมาพูดคุยตรงนี้เป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนนะครับได้มีโอกาสประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็พี่น้องทุกคนที่เห็นแล้วผมก็อยากจะขอความร่วมมือท่านนะครับเพราะว่าถ้าท่านไม่ให้ความร่วมมือ
ครับ ครับ
บ้านเมืองนี้โอกาสที่จะให้สะอาดเรียบร้อยเนี่ยเป็นไปได้ยากมากต้องยอมรับอย่างนี้
อืมครับ ครับ
เราบอกตรงๆว่าตอนนี้คือเราปรึกษากับเจ้าหน้าที่ทุกคนแล้วนะครับเจ้าหน้าที่เห็นพ้องหมดว่าเราจะใช้มาตรการอาจจะเด็ดขาดขึ้น
อืม
นะครับ
ครับ
ปรับทัศนคติหรือว่าจะปรับนะครับซึ่งเราไม่อยากจะทำตรงนั้นแต่ว่าขอให้ท่านร่วมมือแล้วกัน
อ๋อ ครับ ครับ ครับก็เพื่อเป้าหมายที่เราจะได้มีสิ่งแวดล้อมสะอาดสวยงามกันต่อไปนะครับนั่นก็เป็นการที่เราจะได้ร่วมกันในการช่วยกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามี
นะครับ ครับ
สิ่งใดที่อยากจะสอบถามหรือว่าอยากจะให้ท่านรองได้มีส่วนร่วมโดยตรงก็ติดต่อนะครับที่ 0819567749 ท่านก็จะหลังจากนี้ก็ท่านก็จะรอรับเรื่องราวด้วยตัวท่านเองด้วย
ครับ ยินดีเลยครับนะครับ
นะครับครับเอาละครับวันนี้เวลามาสู่ช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับต้องขอบคุณผู้ร่วมรายการนะครับท่านสุฟ้างแซ่หว่องนะครับรองนายกเทศมนตรีเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีที่ได้มาพูดคุยและก็ให้รายละเอียดเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมในเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีแล้วก็สร้างการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนด้วยครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
เอาละครับวันนี้เวลาจากรายการหมดลงแล้วนะครับเราทั้งสองคนพร้อมกับทีมงาน NBT สุราษฎร์ธานีลาไปก่อนติดตามได้ใหม่ในครั้งต่อไปกับ NBT วันนี้วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ